สำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหลังที่ สอง เป็นต้นไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อาจจะต้องเตรียมเงินดาวน์ไว้นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าแบงก์ชาติออกมาประกาศแล้วนะครับว่าจะไม่มีการต่อมาตรการ LTV ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดังนั้นจึงทำให้เกณฑ์ผ่อนปรนมาตรการ LTV เนี่ยครับจะสิ้นสุดลงในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นเองนะครับ และสำหรับเกณฑ์ใหม่นี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ใครได้รับผลกระทบบ้าง และรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมกันนะครับ ฝากกด subscribe นะครับ กด follow หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้การเงินการลงทุนและข่าวสารสำคัญที่จะมีออกมาอีกในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ วันนี้ครับมีข่าวสำคัญครับสำหรับคนที่กำลังจะวางแผนซื้อบ้านหลังที่ สอง เป็นต้นไปนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมเล่ามาในช่วงต้นเลยครับว่าตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติครับออกมาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าเขาจะไม่ต่อมาตรการผ่อนปรน LTV ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นั่นเป็นผลทำให้คนที่จะซื้อบ้านหลังที่ สอง เป็นต้นไปในปีหน้านี้นะครับ อาจจะต้องเตรียมเงินดาวน์ไว้นะครับ ซึ่งเงินดาวน์เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเกณฑ์ LTV เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังช่วงท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เล่าให้ทุกคนฟังสักนิดนึงก่อนนะครับว่ามาตรการ LTV เนี่ยคืออะไรที่มาที่ไปมาจากไหนนะครับมาตรการ LTV เนี่ยครับชื่อเต็มคือ Loan to Value นะครับ อธิบายง่ายๆครับ เป็นมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยออกมาเพื่อกำกับดูแลสินเชื่อที่อยู่อาศัย หรือว่าสินเชื่อบ้านสินเชื่อคอนโดนั่นแหละครับ ป้องกันไม่ให้ลูกค้าอย่างพวกเราเนี่ยสร้างหนี้เยอะจนเกินไปครับ ถ้าใครจำได้นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีธุรกิจหนึ่งที่บูมมากๆเลย คือธุรกิจคอนโดเงินเหลือบ้านเงินทอนอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งหลักการนะครับก็คือเป็นการกู้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยให้ได้วงเงินสูงๆครับและประเด็นสำคัญคือเวลาเขากู้กันนะครับเขาไม่ได้กู้หลังเดียวถูกไหมเมื่อก่อนเนี่ยครับเราสามารถกู้พร้อมๆกันได้หลายหลังนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เงินส่วนต่างเยอะๆสำหรับเงินเหลือในแต่ละที่นะฮะดังนั้นแบงก์ชาติเขามองเห็นตรงนี้ครับเขาเลยออกมาตรการ LTV ออกมานะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ลูกค้าเป็นหนี้มากจนเกินไป และป้องกันการเกิดหนี้เสียด้วยนะครับดังนั้นให้เข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วหลักเกณฑ์การออก LTV ของแบงก์ชาติมาเนี่ยออกมาเพื่อป้องกันครับไม่ให้ประชาชนสร้างหนี้เกินไป หรือป้องกันการเกิดหนี้เสียในระบบครับซึ่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เป็นปีวิกฤตอย่างที่พวกเรารู้กันใช่ไหมครับดังนั้นแบงก์ชาติครับเขาก็ได้ผ่อนปลนมาตรการ LTV ให้เว้นไว้ก่อนนะครับใช้เกณฑ์ปกติสามารถกู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าแบงก์ชาติก็ได้ออกมาพูดแล้วฮะว่าในปี หกหก หรือปีหน้านี้มาตรการผ่อนปรน LTV เนี่ยจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขึ้นปี หกหก แล้วเนี่ยใครที่กำลังจะซื้อบ้านหลังที่ สอง หลังที่สามครับจะต้องมีการวางเงินดาวน์ตามเกณฑ์ที่แบงก์ชาติได้กำหนดไว้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเกณฑ์ LTV กันนะครับว่าในปีหน้านี้ครับเราจะต้องใช้เกณฑ์ตามนี้เลยนะครับดูเคสแรกก่อนนะครับสำหรับบ้านหลังแรกที่ราคาไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะครับอันนี้เราไม่ได้รับผลกระทบจาก LTV นะครับเพราะว่าเราก็กู้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนปกตินั่นแหละนะครับ จะมีปัญหาครับก็คือบ้านหลังแรกเหมือนกันครับแต่มูลค่าเกิน สิบ ล้านบาทเนี่ยจะต้องมีวางเงินดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะถึงจะซื้อบ้านหลังแรกที่ราคาเกิน สิบ ล้านบาทได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าบ้านหลังแรกเราไม่เกิน สิบ ล้านบาท เราไม่ต้องมามายหรือไม่ต้องมาสนใจมาตรการ LTV นี้ก็ได้ครับ แต่ที่ผมบอกไปครับว่ามาตรการ LTV นี้จะมีผลกระทบมากๆครับสำหรับคนที่จะซื้อบ้านหลังที่สอง หลังที่สามนะครับหรือว่านักลงทุนที่อยากจะขยายพอร์ตการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับนั่นก็คือบ้านหลังที่สองนะครับมันจะแบ่งเป็นสองเคสด้วยนะครับก็คือเคสแรกถ้าบ้านหลังที่สองเนี่ยและเรายังผ่อนบ้านหลังแรกไม่ถึงสองปีนะครับเราจะต้องวางเงินดาวน์ทั้งสิ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราผ่อนบ้านหลังแรกไปแล้วมากกว่าสองปีครับเราวางเงินดาวน์แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับดังนั้นอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับสำหรับคนที่จะซื้อบ้านหลังที่สองครับยังไงก็ตามคุณต้องวางเงินดาวน์อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผ่อนเกินสองปีไปแล้ววางแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแต่ถ้ายังผ่อนไม่ถึงสองปีครับคุณจะต้องวางเงินดาวน์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์สำคัญที่เราจะต้องรู้ไว้ก่อนลงทุนเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเงินดาวน์ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราต้องจ่ายไปถูกไหมนะครับบ้านหนึ่งล้านถ้าดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสนแล้วนะสองล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สองแสนแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านก็สี่แสนเห็นไหมครับมันเป็นเงินที่ค่อนข้างก้อนใหญ่นะดังนั้นถ้าเราไม่คิดไม่เตรียมตัวเผื่อเรื่องนี้ไว้เนี่ยมันอาจจะทำให้การวางแผนซื้อบ้านของเราเนี่ยเกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับมาตรการ LTV นะฮะการที่เราจะซื้อบ้านหลังที่สามเป็นต้นไปนะครับไม่มีเกณฑ์กำหนดแล้วว่าจะผ่อนหลังหนึ่งหลังสองเท่านั้นเท่านี้ปีนะครับถ้าเป็นหลังที่สามเป็นต้นไปนะครับเราต้องวางเงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งตัวเกณฑ์นี่เองแหละครับเป็นเกณฑ์ที่เราจะต้องใช้นะครับหลังจากจบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือตอนเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับซึ่งจริงๆทางแบงก์ชาติเขาก็ออกมาให้เหตุผลนะครับว่าทำไมครับเขาถึงไม่ต่อมาตรการ LTV ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเหตุผลแรกเลยครับตอนนี้แบงก์ชาติเขามองว่านะครับเศรษฐกิจภาพรวมของบ้านเราใน sector อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มมีกำลังซื้อกลับมาให้เห็นชัดเจนขึ้นแล้วนะครับดังนั้นเขาก็เลยสามารถเอามาตรการ LTV นี้ออกไปได้นะครับและเรื่องที่สองครับเขาบอกว่าไอ้การที่เอามาตรการ LTV ออกไปอะครับจะไม่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางครับเพราะส่วนมากคนที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางเนี่ยเขาก็ซื้อบ้านหลังแรกกันเท่านั้นซึ่งมาตรการ LTV ที่ปรับมาใช้เนี่ยบ้านหลังแรกอะครับจะไม่ได้รับผลกระทบเลยนะครับก็กู้ได้เต็มร้อยเหมือนเดิมนั่นแหละดังนั้นคนที่จะได้รับผลกระทบครับก็จะเป็นคนที่ซื้อบ้านหลังที่สองหลังที่สามหรือว่านักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะขยายพอร์ตการลงทุนนั่นแหละที่จะได้รับผลกระทบครับเหตุผลข้อที่สามนะครับเขามองว่าถ้าเกิดว่าเขาต่อมาตรการ LTV ไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยครับมันอาจจะเป็นการเปิดช่องเปิดโอกาสให้กลุ่มที่มีรายได้ปานกลางหรือได้ได้สูงเนี่ยนะครับทำการเก็งกำไรในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันนะครับซึ่งย้อนกลับไปอย่างที่ผมบอกครับว่าจุดประสงค์หลักๆในการออกมาตรการ LTV นี้ออกมาครับเพื่อกำกับดูแลไม่ให้เอาสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยไปใช้ทำธุรกิจหรือไปเก็งกำไรจนเกิดหนี้เสียกันนะครับดังนั้นเนี่ยฮะก็เป็นเหตุผลครับที่แบงก์ชาติเขาออกมาให้เรานะครับว่าทำไมเขาถึงยกเลิกมาตรการผ่อนปรน LTV ในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งความเห็นส่วนตัวนะครับผมก็ค่อนข้างเข้าใจได้นะครับกับสิ่งที่ทางแบงก์ชาติออกมาอธิบายนะฮะว่าทำไมถึงยกเลิกมาตรการผ่อนปรน LTV ครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าต่อให้ยกเลิกมาตรการผ่อนปรนเนี่ยแต่กลุ่มคนที่จะซื้อบ้านหลังแรกหรือกลุ่มคนรายได้น้อยหรือปานกลางอะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบอยู่ดีถูกไหมครับเพราะว่าเขาก็ยังกู้บ้านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับและก็อยากบอกทุกคนนะครับว่าในช่วงก่อนหน้านี้มันมีจริงๆนะครับคนที่กู้โลนมากจนเกินไปอะครับได้สินเชื่อเยอะมากๆจนไม่สามารถบริหารจัดการไหวสุดท้ายหนี้ทั้งหมดที่ไปกู้มาครับก็กลายเป็นหนี้เสียนะครับถูกฟ้องบังคับคดีนะครับประวัติการเงินประวัติเครดิตอะไรต่างๆก็เสียหมดเลยนะครับดังนั้นก็อยากให้ทำความเข้าใจนะครับในส่วนจุดประสงค์หลักที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาออกมาตรการแบบนี้ออกมาด้วยนะครับดังนั้นมาสรุปอีกทีนะครับย้ำเลยนะครับว่ามาตรการนี้ไม่เกี่ยวข้องสำหรับคนที่กำลังจะซื้อบ้านหลังแรกนะครับยังไงก็ตามเราก็กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับแต่คนที่กู้บ้านหลังที่สองหลังที่สามนะครับเราอาจจะต้องมีการวางแผนเตรียมเงินดาวน์หรือว่าวางแผนเผื่อระยะเวลาผ่อนนะครับบ้านหลังที่สองถ้าผ่อนเกินสองปีวางดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านหลังแรกยังผ่อนไม่ถึงสองปีครับก็ต้องวางดาวน์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนบ้านหลังที่สามยังไงก็ตามครับต้องวางดาวน์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะสามารถขอสินเชื่อได้นะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของมาตรการ LTV ที่จะกลับมาใช้เต็มรูปแบบนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นไงกันบ้างครับถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ถ้าใครเข้าใจนะครับพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนนะครับสามารถพิมพ์คำถามมาที่คอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอนี้เลยนะครับหรือมีความเห็นอะไรก็มาคุยกันได้ครับและก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านนะครับไม่ว่าจะซื้ออยู่หรือซื้อลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับสุดท้ายก่อนจากกันไปฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ